โอ้ ขับรถไปบ่ได้เด้อ ไปไสเนี่ย เมากิน
รถจอดไสอาจารย์จอย
อยู่นี่หลังวัดนี่ ติดกับรถเฮียอยู่
โอ้ อยู่ร่วมกันนี่ติ
ไปที่ด่านเพียบเลย
บ้านมื้อที่จะนอนอยู่ไส
ไม่ ผมว่าที่นอนอยู่รถแหละ แล้วผมก็ที่กลับไปนอนตอนเช้าอยู่ร้าน
โอ้ ร้านอยู่ไส
ไอ้อยู่ไอ้นี่ ไอ้แยกไอ้นี่ ไอ้อยู่พัทยาใต้
โอ้
ร้านผมอีกหม่องนึงนี่ห่างอยู่ 3 กิโลเนี่ย มันปิดบ้านแล้ว ร้านขายเสื้อผ้าอีกหม่องนึงอยู่เนี่ย
งาปองเก็บของแล้วบ่ได้บอกปอ
ไอ้ปอ ไอ้เอา
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ โอ้ คนแบบหลาย ข้าเลยเก็บของอยู่ครับ ก็เพิ่งมาไลฟ์สด คนมาแบบหลายแบบแน่นเลยมื้อนี้ เป็นเมืองสถานที่กว้างๆ นี่ครับ ที่แรกรอมทั้งสี่ <laughs> ไล่ทั้งสี่ปี เต็มมาเลยครับมื้อนี้ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สวัสดีครับอาจารย์วิศรี อาจารย์วิศรีครับ วันที่ 6 จะไปด้วยครับเด้อ อาจารย์วิศรี อาจารย์วิศรีครับ ขอแสดงความเสียใจครับ กับอาจารย์ศรีเวียร จันทร์วิศรีครับ ตอนนี้ยากงานกันนี่ก็วันที่ 5 แล้วก็จะรู้ว่า โอ้ ถูกดวงเว้ย ส่งสการแม่นะครับ หน้าฮ้านมีก็ตีกันขนาด
พร้อมเลย ผมพร้อมหนีเลย พร้อมไปนอน
ทีมงานรถเวทีกำลังทยอยออกมาเก็บของครับ มื้อแลงต่อครับ จอมปลวกแดงครับ ซีเคปลวกแดงครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้ ขยะหลายครับ ตอนนี้วิวัฒน์มันจะแคบแน่ หมายว่าสถานที่เบิ่งกว้างอยู่ แต่ว่าหม่องจอดมันบ่มี สวัสดีครับ อ้ายครับ สวัสดีครับ อยู่ท่าครับ ครับ ตูมพงครับ หัวหน้าทีมงานพวกนั้นเขามาเก็บซอยอยู่บ่ล่ะ ฮะ มาบ่ทุกคน แต่ว่าบ่มา ไผบ่มา รายงานขอเด้อ ต้องมาเก็บซอยกันเด้ ไอ้บ่อ้าย จบแบบเท่ๆ ครับ จังหนิงครับ สวัสดีครับทุกทุกคนครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาจักทุ่มจักยามนะ เลิกตี 1 บ่ สวัสดีครับ ผู้ใดอยู่ใกล้พาไปกินข้าวนะครับ หิวข้าว ข้าวแลงบ่ได้กิน ยังว่าจำจูโทษโพดอยู่ <laughs> กินจำจูจะหาตัวเสร็จเนี่ย <laughs> ตัวกันคักเนาะ แต่ปิดไฟประดับนี่แย่เลยนี่ เว้นหุงเลยนี่ จะบอกปิดไฟประดับเด้อ เพื่อนเฮากำลังเก็บสายหลอกสายลาย มอนิตอกมอนิเตอร์ สายหลอกสายแล่นครับ เอฟซีจากทางประตูน้ำครับ ฝากใจใส่ทานตะวันครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่
รถมาแล้วเด้ มอนิเตอร์
ทีมงาน ไม่ไหว
บ่ปานใดครับ
แต่ไม่หรอกว่ามื้อแลงเนี่ยขึ้นได้ไหมวะล่ะ
ที่แรงครับตอนเดิน
เดี๋ยวพอได้คะแนนใหม่มันทุบถีบเลยตีกัน แจ้งเก้าอี้เว้ยตัวเนี้ย
เดี๋ยวผมไปหมดนี่
เดี๋ยวผมไปรับกลับมาด้วยครับเด้อครับผม อ้าว ลูกหลานของพ่อเห็นเบียร์อยู่มื้อนี้ <laughs> บักตักอย่าว่าอย่าบ่ได้เงิน <laughs> เงินลอย
มาหาเงินเด้อ มาหาหน่อไม้ บ่ได้หาเก็บเงินเศษได้มีเด้
จากแล้ว บักได้เก็บเงินเศษไป กูเรื่องมึงก่อน สวัสดีครับทุกท่านครับ ขาดจักดอกครับมื้อนี้ โอ้ หลายดอกอยู่ครับ <laughs> เปิดมาแข้งหนึ่ง ตอนช่วงจบแบบเท่ๆ ตอนสนุกกองที่ข้างหลาย <laughs> สวัสดีครับ แม่โฮมครับผม ม่วนบ่คุณแม่
กะม่วนอยู่เด้อจ้า
เครื่องเสียงดังดีบ่
เสียงดีค่ะ ดีค่ะ เลิศค่ะ อลังการ
ครับ มื้ออื่นพ้อกันครับ LG ครับผม
เจอกันสามารถได้ถามว่าผิดหลังค่ะ
ครับผม
จากเสียงท่านผู้ชมนะคะ ว่าเป็นเสียงยายโฮม
<laughs>
เพราะว่าซาวเสียงมาเลย
ครับ ซาวเสียงมาเขาว่าดังดีบ่ล่ะเครื่องเสียง
เลิศอยู่นี่ล่ะ
เลิศอยู่บ่คุณแม่ โอ้ย ใครนี่
เลิศ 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 เลิศ
ครับ ผมบ่ค่อยอยากล่าหมาคนครับ มีแต่กำปั้นครับ กำปั้นก็หมายความว่ากำปั้นเหตุการณ์ในงานครับ บ่ค่อยอยากคำเว้าบ่อยากหลาย มีไลฟ์สดคืออัปเดตให้เห็น ให้คนเห็นว่าผมเก็บของก่อนเนี่ย ก่อนเก็บของนะครับ พรุ่งนี้คนเยอะกว่านี้บ่ครับ อู้ มื้อนี้ว่าคักเลยครับ ตัวคักมื้อนี้ครับ โอ้ยครับ วิจารณ์นี่นะครับ เครื่องเสียงมื้อนี้ครับ มาฟังเป็นจังไดครับ ตัวปีบ่ครับ <laughs> สวัสดีครับทุกท่านนะครับ นี่ตอนนี้ทีมงานเขากำลังเก็บของครับ ก็สู้ๆกันไปครับ สู้ๆครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เก็บมื้อแลงพ้อกันครับ LG พวกแดงดังดีมากครับ ขอบคุณมากครับ ที่ชมได้ครับ บ่ดังบ่ดี บ่มามักหม่องใดก็บอกด้วยครับเด้อ เสียงกลางดังชัดบ่ เสียงกระเดื่องดังชัดบ่ หรือจังไดบอกด้วยครับเด้อ ตวบดีบ่ครับผม เอาของกูตรงเอาของกูมาหยัง
แล้วตัดแล้ว
ไม่หมอ มื้ออื่นอยู่ไสครับ แสบดาครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ วิจารณ์เครื่องเสียงผมด้วยนี่ครับ <laughs> คนมาขอถ่ายรูปกันหลายๆพันบางคนมาขอแล้วบ่ได้ถ่ายก็มีครับผมแย่งกันนะครับยังว่าอยู่โอ้โหบ่ยองจะขวาง
แบบหลายดีครับขี่สองรอบ
สวัสดีครับอาจารย์บุญเติม อาจารย์บุญเติมมาแล้วอาจารย์ลงกเตทักทายอาจารย์บุญเติมนะ ทักทายอาจารย์บุญเติมนะนี่
ว่า
อาจารย์บุญเติมกูมาเหตุงานนำ
ติดดากครับช่วงนี้
ฮะ
ติดดากครับ
ติดดากโว้ยนายศาสตร์ได้ เสียงดังดีป่ะครับสุดยอดครับเครื่องเสียงครับขอบคุณหลายๆครับ กับตู้ว่าเทคนี่ครับ เสียงกลางกับบ้าเทคครับแอมกับบ้าเทคครับ ที่เปิดมันก็ไม่ได้เปิดสุดเลยครับตอนเปิดสุดเนี่ยตอนสโลกองครับ โรมีกแดงด้วยนะ ตอนแดงข้าวหนึ่งคือจะเป็นอย่างน้อยลำโพงเนาะอาจารย์ลำโพงเนาะ จะเพิ่งนี้จากกันไปเลยลำโพง คนหลายวายโอ้ยแบบเต็มอัญญาเลยครับบางทีครับสถานที่ ตอนผมไลฟ์สดนั่นแหละ ก็ว่ามันโบจะฟังอันนั้นมือถือนะครับผมมันดังอยู่แต่ว่ามือถือผมมันอันหน่อยนะครับเนาะ ก็ใส่ iPhone คือเขาเจ้าน่ะมันก็สิดังดีอยู่แต่ว่าผู้ใดอยากซื้อ iPhone ให้มาซื้อผมนี่เด้อครับเด้อผมมีเงินซื้อได้ดิ <laughs> ทีมงานอินดี้สมัยก็กำลังเก็บ
เก็บครับเก็บเมื่อครับเมื่อหานอนครับ
เมื่อบ่ครับไปต่อบ่ครับ
ต่อแล้วครับ เมื่อพักผ่อนครับ
เมื่อพักผ่อนบ้านอยู่ไสครับนี่ครับ
บ้านอยู่ กาฬสินธุ์ครับ
อยู่กาฬสินธุ์เมื่อกาฬสินธุ์หมดนี่
โอ้เร็วครับ
ครับ
เมื่อพักผ่อนอยู่พัทยา
เบิ่งลูกแกเด้อครับอย่าให้เพื่อนไปเล่น แปลนใหม่หลายครับผม <laughs> ยันจนบุตรเทม จบแบบเท่ๆยังออกรันเวย์ความหักสองเฮายินดีน้ำนอง กับเขา วันเจ้าเอาเศร้าลงโลก ยคืออะไรรวดเร็วๆของเลย ตอนนี้รถเครื่องเสียงเฮากันแล้วสังกะสีมันมั่งก่อนครับ ตอนนี้เฮาเร็วๆเนาะ ตัวบอตัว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 เขาก็เก็บมาแล้วครับผมเรียกล่อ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 ครับผม เพชรนอนน้อยมือขึ้นอะไรมายังไม่แล้ว แต่ยังไม่แล้วมือขึ้นนี่ อาจารย์บุญเติมมานี่อย่าเปิดให้อย่าให้ลูกไปเรียนใหม่ได้เลย รีวิวตะกี้นะครับผมรีวิวตะกี้นะครับอาจารย์บุญเติมว่า ตะกี้ไปสูบมาซะหน่อยเนาะ
โอ้เรากำลังมา
กำลังมา นะครับ อยู่ไหน ไม่มีเงิน ลูกกิน โอ้ ลูกเขยสิเลี้ยงบ่ เฮ้ย ขอบคุณลูกเขยหลายเลี้ยงเว้ย ไปตอนนี้เลย
ไปบ่
ไปตัวกันเลี้ยง
รอทีมไหลกัน ไหลกัน ปลาไหลกัน
เอาส่งรถจอดใส่เอาส่ง โอ้ ถ่ายทั้งกับสีกระลางก่อน เอาส่งไปใส่มือนี่ <laughs> ซีเควะ ไปอยู่อ่ะบ่แดง <laughs> ครับ ทีมงาน จากฟังเบส 24 นิ้ว นี่ขนาดเบส 21 นิ้วนะครับ 24 นิ้วสิดังโหดขนาดไหนครับ ตัวนี้ อุ้ย จุกหัวใจเลยครับ คนฟังเป็นยังไงครับ จุกหัวใจบ่ ผมเปิดบ่สุดซื่อๆ เลย เพราะว่าการเปิดสุด มันเป็นการทำลายลำโพงเกินไปครับ เพราะว่าละงานมันระยะยาวครับ อัดเป็นช่วงเป็นช่วง แต่ว่าตอนช่วงโซโล่กลองอะ ตอนเพลงจบแบบเท่ๆ ผมเร่งสุดอยู่ แบบรู้สึกใจเลยล่ะ แต่ธรรมดาก็แฮงพอแฮงนะ ว่าเกิดอีก กลับมาฟังกันครับ มื้อแลงครับ อยู่ซีเคปลวกแดงครับ ครับ ติชมได้ครับ ติชมได้ แต่ว่าติด้วยความเป็นจริงด้วยนะครับ <laughs> ไม่ท่วมที่ท่วมแดนนี่ถือว่าไม่บ่ดังเลยเว้ย กำปั้นเลยเว้ย <laughs>
สวัสดีครับพ่อโท
อ้าว ลูกเขย ครับ ตีมันถืกสูงแล้วครับเด้อ <laughs> คันตีบ่ถืกสิโลก โอ้ย แฮงไหวอยู่เลย ตีน ไม่อยากจะเตะเขาบอกแล้วเลยแฮนเตี้ย <laughs> ม่วนอยู่ไอ้ม่วนว่ะ ม่วนอยู่ครับ หมู่มันนักเลงเลยไปตีเขาจังไหนเล่นตัว เพชรนอนน้อย นอนนะ ม่วนว่าเพชรนอนน้อย โอ้ย ไปว่าสู่ซาดมันอยากหัว อาจารย์บุญเติมมา ตู้ไม้นี่ แล้วเราบอกครับ เพิ่นกำลังตอกแบบอยู่ครับ <laughs> กำลังใส่เรือหนาอยู่ ข้าง LG ครับเนาะครับ มาแรงข้าง MG มาเล่นนำเด้อครับเด้อ ครับ สถานที่คือสิกว้างอยู่นี่ ก็รอบมันแคบหลาย รถเข้ามาบ่ได้ หมายว่าสถานที่มันกว้างอยู่ แต่ว่ารถเข้ามามันยากนะครับ นี่ครับ แล้วมาได้สองคันเท่านั้น มันจะช้าครับ การเก็บรถนี่ครับ รถเข้ามานี่ครับ สิไปถ่ายรูปนำเด้อครับเด้อ มาครับ มา มื้อนี้คนมาขอถ่ายรูปนะหลายหลายครับ บางเทื่ออาจจะเก๊กบ่หล่อกะอย่าว่ากันเด้อครับ ว่าอาจจะว่าบ่ตรงปกครับ ผมเห็นตัวจริงก็ต้องออกคือบ่หล่อ <laughs> นี่คืออัปเดตในขณะนี้เนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บของก่อน ครับ ไลฟ์สดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ คำบอกคำจาใดอาจจะบ่ถืกหูกะ ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยครับ เพราะว่าคำบอกคำจานั้นอาจจะบ่ตรงกับใจกับหลายคนนะครับผม เพราะว่าสายัณห์นั้นยังเป็นเด็ก ตัวก็เล็กก็ยังประมา เดินก็ช้าแถมเป็นที่โหล่ ตัวก็พุงโล กินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่จ่อย ครับผม มาเลยครับเด้อ มื้ออื่นมาถ่ายรูปผมนะครับ ตัวจริงบ่ได้หล่อนะครับ อย่าคาดหวังมา อย่าคาดหวังหลายๆ เลยว่ามาถ่ายผมแล้วจะเป็นคนหล่อ คนหล่อ <laughs> ครับผม สวัสดีครับ อีสานเสียงอ่อนครับ สวัสดีครับทุกคนทุกคนครับ รถเครื่องเสียงเข้ามาวันไหนครับตอนนี้ครับ โอ้ย แออัดแฮง ครับผม สู้ๆ ครับทีมงานครับ
เอา ลองทุกไหนยังปวดอยู่
ครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ <laughs> บอกกันไปแน่ แยกกันแนะนำครับ เจอกันคลิปใหม่ เอื้อนนี่ไปเปิดอยู่ไสครับ LG ครับ ปลวกแดงครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไว้ส่ำนี้ก่อน ผมจะไปเก็บของนะครับเนาะ เก็บของมันแล้วอยู่ เจอกันคลิปใหม่ครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ช่องสายัณห์ซาวด์ Channel นะครับ และช่องผมเองครับ สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ